เราไปว่ากันต่อฮะตำรวจนั้นไปคุมตัวสาวสองคนหนึ่งนะฮะเอามือเอาคือใช้ใช้มือจะว่าใช้มีดไปปาดคอแล้วกัน
อืมครับ อืม
ไปปาดคอสาวโรงงานในห้องพักย่านนนทบุรีวันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ญาติญาติก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยนะฮะ
ไม่อยู่กับแม่ลูกกลับบ้านนะลูกนะเนี่ยของของลูกของแม่จะเก็บไว้หนูหมดนะลูก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงลูกลูกแม่ดูแลเอง โอ้ยโอ้ยฆ่าลูกแม่อย่างเงี้ยหมด เงียบลูก แม่ไปกับเราแล้ว เงียบลูก เงียบลูกแมว
โอ้ยมันเป็นภาพที่ดูแล้วมันเศร้าจริงๆอะ
อืม อืมหดหู่ครับ
นะ คือนาทีนี้คือนาทีที่ครอบครัวของคุณดารุณีแก้วกระบิน อายุสามสิบสี่เองครับนะ ก็นิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณของนางสาวดารุณีที่ห้องเกิดเหตุเนี่ยแหละ พื้นที่อยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยที่นนทบุรีหลังจากถูกนายอมรเทพสว่างดาวหรือว่าน็อตอายุยี่สิบสี่ปีเป็นเพื่อนสนิทครับ เป็นเพื่อนสนิทที่เป็นสาวประเภทสอง
อืม
อันนี้บอกคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้แยกเพศอะไรนะใครทำผิดไม่ว่าจะเพศอะไรก็คือต้องโดนลงโทษทั้งนั้นนะนะ
ครับ อาใช่ๆ ๆ ๆ
อ่าแต่น้องคนนี้เขาเป็นสาวประเภทสองแล้วเขาก็มาฆ่าชิงทรัพย์เมื่อกลางดึกของคืนวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา แล้วภาพตอนเดินเข้าไปในห้องเนี่ยโอ้โหดูแล้ว แหมไม่สบายใจเลยนะฮะ
อืม
ก็ทันทีที่แม่แล้วก็ลูกสาวผู้ตายเดินเข้าไปในห้องเนี่ยเห็นคราบเลือดที่เกิดเหตุทรุดตัวนั่งลงเลยนะ คือเนี่ยคนนี้คือแม่ของผู้ตายเนี่ยไม่เท่าไหร่เด็กคนข้างๆลูกของผู้ตายอ่ะ
อื้อฮื อ โอ้โฮ
คือเหมือนโตจนรู้เรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเอาตายแล้ว
ครับ
เห็นคราบเลือดแม่
แม่เราอะเออ
จะจะต่อหน้าเนี่ย
ครับ
ลูกสาวเรียกหาแม่อยู่ตลอดเวลาและจากนั้นแม่ของผู้ตายก็เรียกดวงวิญญาณของคุณดารุณีให้กลับบ้านพร้อมกันครับ อืม เนี่ยฮะ แล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากพี่สาวของผู้ตายเลยนะฮะพี่สาวของผู้ตายนั้นเดินมาเดินทางมากับครอบครัวด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ก็ยังคงทำใจไม่ได้แล้วครับเพราะว่ารู้จักมือฆ่าคืออย่างนี้ น้องสาวกับมือฆ่าซึ่งเป็นสาวประเภทสองอ่ะเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม โอ้โฮ
เป็นเพื่อนสนิทกันที่สุดในชีวิตของแต่ละคู่นั่นแหละ
ครับ อืม
แต่แต่ละคนนั่นแหละ
อืม
เธอย้ำว่าไม่ให้อภัยมือฆ่านะและอยากให้ถูกประหารชีวิต
ครับ
ด้าน ด้านคดีครับคุณผู้ชมครับขออภัยตำรวจสภ.ไทรน้อยเนี่ยคุมตัวนายอมรเทพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ถูกจับเมื่อคืนที่ผ่านมาถูกจับในพื้นที่ลพบุรีนะฮะใช้พื้นที่ห้องสอบสวนชั้นสองของโรงพักเนี่ยเป็นจุดจำลองเหตุการณ์
อืม
อมรเทพเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นเพื่อนกับดรุณีมาหลายสิบปีแล้วครับ
อืม
วันเกิดเหตุเนี่ยมาหาผู้ตายตอนช่วงสี่ทุ่มเห็นผู้ตายใส่สร้อยคอทองคำแล้วก็แหวนด้วย
เฮ้ย
ด้วยความที่เหมือนต้องการเงินมากอ่ะ ก็เลยตัดสินใจตอนตีสอง
ครับ
ลงมือฆ่าเพื่อนสนิทของตัวเอง
เพื่อนสนิท
ใช้คำว่าเพื่อนสนิทนะคุณไม่ใช่เพื่อนแบบปกติธรรมดาคือมีอะไรโทรไปหาบอกความลับกันละกันอะไรแบบนี้ ก็นำสร้อยคอทองคำนำแหวนของผู้ตายไปขายได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วนำไปซื้อแหวนอีกหนึ่งวง แล้วเงินที่เหลือบางส่วนนั้นเอาไว้เพื่อใช้จ่ายระหว่างการหลบหนีครับ
อยากบอกอะไรกับครอบครัวเขาไหมครับ
อยากบอกว่าขอโทษค่ะ
พี่ขอขึ้นหน่อยครับ เดินขึ้นนิดนึงครับ เรากับคนตายเนี่ยเราสนิทกันขนาดไหนครับ
สนิทกันมากค่ะ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจลงมือก่อเหตุนะครับ
คือหนูมีปัญหาส่วนตัวอยู่แล้วทางบ้านด้วยแล้วก็กดดันหลายๆอย่าง
เราตกงานด้วยใช่ไหมคะอยากได้เงินด้วยใช่ไหม
คือตกงานไหมไม่ได้ตกงานนะคะเพราะว่าขายของอยู่กับแม่อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
แล้ววันวันที่เกิดเหตุ
ขอทางขึ้นหน่อยครับพี่
ทำไมถึงจะเอาเงินไปเห็นบอกว่าเอาเงินไปนี่คือต้องการจะเอาไปให้เพื่อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะคือไม่อยากกลับบ้านอยากไปอยู่ที่อื่น
หาอะไรคนตายบ้าง
ฮะ
เอาแล้วมันโหมันเป็นเหตุผลที่มันไม่ควรจะถึงไปฆ่าเพื่อนไหมอ่ะ ใช่ไหมฮะขณะที่แม่ผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่โรงพักตั้งใจจะมาถามผู้ต้องหาว่าทำแบบนี้ได้ยังไง ผู้ตายเนี่ยดูแลมาโดยตลอดนะแล้วส่วนตัวเชื่อว่ามีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีด้วยนะอยากให้มือฆ่าเนี่ยไปขอขมาศพลูกสาวแล้วอยากให้ได้รับโทษประหารชีวิตครับ
บอกลูกบอกว่าคุณตำรวจเขาจับคนร้ายให้ลูกได้แล้วลูกลูกไปที่ดีๆนะลูกนะทางตำรวจเขาจับได้แล้วแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมฟาร์มอยากจะให้ทางศาลเขาตัดสินประหารชีวิตให้ลูกแล้วจะเอาตัวมันมาขอขมากับศพลูกด้วยลูกที่มันทำกับลูกกับลูก
แม่ครับนิดหนึ่งครับแม่คิดว่าคนอย่างนี้เนรคุณลูกลูกสาวเราไหมครับเราเป็นคนที่ดูแลลูกสาวเราเอง
เนรคุณลูกแม่มากลูกฆ่าลูกแม่ได้ ขอบคุณลูก
ผมว่าตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องนี้เนี่ยต้องไปดูประวัติของอมรเทพเขาเพราะว่าเคยต้องโทษคดีชิงทรัพย์จำคุกมาแล้วสี่ปีออกจากเรือนจำไม่มีอาชีพแล้วกลับไปลักลอบขายยาเสพติดนะฮะ ผมว่าอันนี้แหละ
อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพจิตด้วยเพราะว่าต้องตรวจสุขภาพจิตด้วยล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้น่ากลัวนะ
น่ากลัว
เราฟังเหตุผลแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
แค่สร้อยกับแหวนท่านก็คุยแล้วขอกันดีๆไหมใช่ไหมเพื่อนกันนะ
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ